คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบมาพ้อกันกับช่องบ่าวอีสานทิดแก่นอีกคลิปหนึ่งนะครับมื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษานะครับวันเข้าพรรษานะครับซึ่งมื้อนี้แอดมินเดินทางมาที่วัดป่าดอนดูนะครับเพื่อที่สิ มาให้ปู่ฤาษีนะครับหรือว่าพ่อใหญ่ต๋องของเขานะครับซึ่ง เพิ่นเป็นผู้เฒ่าที่เฝ้าวัดอยู่แห่งนี้นะครับนอนอยู่ข้างป่าช้าแห่งนี้มาหลายปีนะครับก็ตัวเลขหลายๆงวดที่เขามาติดตามนะครับมีทั้งเลขฝันทั้งเลขทำพิธีจุดธูปขอโชคนะครับจากสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็น วัดป่านะครับวัดป่า เป็นอยู่ข้างปราสาทนะครับอยู่อยู่ปราสาทนั่นแหละครับเพราะเป็นข้างปราสาทแต่ก่อนเป็นปราสาทนะครับ ในงวดนี้นะครับเขาให้ปู่ฤาษีนะครับทำพิธีจุดธูป เสี่ยงทายขอโชคนะครับ ครับเขาไปเบิ่งกันนะครับว่าปู่ฤาษีจุดธูปเสี่ยงทายในมื้อเข้าพรรษามื้อนี้นะครับสิได้ตัวเลขตัวใดจังใดนะครับเอาไปติดตามเบิ่งนำกันนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อ วันพระไงเป็นมื้อพิเศษนะครับ เหมาะที่จะทำพิธี อย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่า ตัวเลข ที่ปู่ฤาษีหรือว่าพระใหญ่ต๋องที่ติดจุดธูปให้เราในมื้อนี้นะครับที่ได้เป็นตัวเลขตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวไปติดตามนำกันนะครับสถานที่ ปู่ฤาษีจุดนะครับ อ่าเป็น เป็นศาลนะครับแอดมินกับบ่ฮู้ว่าเป็นศาลอหย่างนะครับแต่อยู่ในวัดนี่แหละครับเดี๋ยวเขาเขาไปเบิ่งกันเลยครับมื้อนี้มานำกันหลายช่องนะครับทีมงานเขานะครับ อยากให้ปู่ฤาษีนี่เป็นผู้ทำพิธีจุด ธูปเสี่ยงทายขอโชคขอตัวเลขให้นะครับไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับ สะนะครับสะ โอ้พี่น้องมีพญานาคอยู่ในน้ำตัวนี้ โอ้เดี๋ยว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 สิซูมให้เบิ่งระหว่างปู่ฤาษีกำลัง เอ่อ กับพญาวิทย์นะครับกำลังทำพิธีอยู่นะครับโอ้มันยังพุ่น ซูมให้เบิ่งครับอยู่ไกลนะครับอยู่กลางหนองน้ำ โอ้พญานาคครับ พญานาค บ่ค่อยชัดไปเลยนะครับมันซูมแห้งภาพมันแตก นี่ครับ โอ้นี่เพิ่นเอิ้นว่าศาลอหย่างเนาะศาลหนาที่เกี่ยวกับ อ่า เป็นศาลของปู่พญานาคเนาะครับ นี่นะครับศาลก็มีแค่นี้แหละครับ ปู่ฤาษีกำลังทำพิธีนะครับเดี๋ยวเขา โอ้ปู่ฤาษีจุดจุดให้แล้ว ปู่ฤาษีปู่ฤาษี
ถูกเท่า
โอ้เราจุดหลดตัวนี้โอ้เรา ทำพิธีขอแล้วตัวนี้จุดธูปอยู่นะครับเนาะ โอ้บางช่องก็เอาโดรนมาวิ่งเอาเอาเอาโดรนมาบินไทยเลยเนาะครับ มือนี้ <laughs> โอ้เอาโดรนเอาโดรนมาบินไทยเลย โดรน
อันนี้เขาเอิ้นศาลหยัง ฮะ ฮะ
สารสารนี่ยังครับพ่อ
มันเป็นฤาษี
ศาลพ่อปู่คือกันนั่นละ
สารพ่อปู่
ศาลพ่อปู่เด้
อืมศาลพ่อปู่
อืม
เฮ็ดตั้งไว้นี่ก็มาศาล
ฮะ
ศาลพ่อปู่ข้างสระน้ำวัดป่าดอนดุ
เออพ่อปู่ไป
นั่นพ่อปู่เอ้ยแล้ววะ
แล้ว
งวดที่แล้วเราก็จุดได้
แล้วก็จุดให้
เจ็ดศูนย์ไอ้เจ็ดหนึ่งนี้งวดหัน
เจ็ดหนึ่ง มันลดแต้มหนึ่งเนาะ
ไม่ทูบเทียน
นะ จุดให้แล้วครับตอนนี้ก็รอรุ่นเด้อครับเด้อว่าเลขธูปเขาสิออกมาเป็นตัวใดแน่นะครับ โอ้โดรน โดรนบินไปใกล้เถอะ โอ้ครับเด้อ
ออกตามความฝันนั่นเด้อ
ฮะ
ฮะ
ออกตามความฝันนั่นเด้อ
โอ้เราเราอยากให้เป็นเลขตามความฝัน
โอ้อยากอยากให้ตรงกับความฝันเรา
เออ
เออให้ตรงมึงเด้อ
เอออยากให้เลขธูปนี่ตรงตามความฝันเรา เอา มาลุ้นเบิ่งสิเป็นตัวไหน
เอาเอาเอาคักเอาคัก
โอ้เอา เอาบ่นี่
เอาคักเด้อ
ซองเบิ่งแล้ว
ฮะ
ออกออกถอยมาหำถอย
อะไร
แล้วว่าหาว่าซั่น
เอา
ถอยบักหำถอยองคลักษ์โลตัวนี้
เอาคักเอาคัก เห็นแต่ไหนบอกกันได้ไง
เลขห้า
ฮะ
เลขหาแท้ๆแล้วนั่นเนาะ
เลขห้าแล้ว
ซูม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 พี่น้องสิบ่เห็นชัด โอ้ตัวแรกเลขหาครับหาแน่นอนครับ มาแล้วครับเลขหา
แน่มาได้เลยหลัง
ว้ย องคลักษ์ ครับเด้อตัวแรกเดี๋ยวรอรุ่นตัวที่สองน้ำกันครับเลขหาแน่นอนแล้วล่ะครับนั่นชัดเจนแล้ว
ตัวตัวใดเนาะ ตัวใดเนาะ เรียกติงเรียกติง
ครับพี่น้องมาแล้วครับผมตัวแรกนะครับผมเลขหานะครับเลขหามาแล้วครับพี่น้อง รอรุ่นตัวที่สองนะครับผม โอ้ปู่ฤาษีเรารุ่นยางคักเลยครับ กลมเบิ่งยางคักเลย พูดนะ
เนาะสองให้อย่างเนาะทีนี้เนาะ
ที่เป็นเลขยังล่ะปะนี่ ตัวเลขนี่หนึ่งนะครับหนึ่งโอ้หา
หาแล้ว
ตัวสองนี่เป็นเลขยังเนาะนี่เนาะ มาแล้วครับมาแล้วครับ
สองมันได้แล้ววะ หรือหก
เอาเอาเอารอลุ่นไปน้ำกันครับ
หางเลยหกแค่ว่าบ้านนี้
พี่น้องเอ้ยหาสองตัวแล้วครับผม
อืม ตัวที่สองยังครับ
หาหาอันนี้
โอ้หาหาอีหลีตัวนี้
หา
หาหา
เอาว่านี่เอาพี่น้องเลขคือเป็นเลขสี่
สองหาที่เลขทูบอ่ะ
เลขหาสองตัวเหรอพี่เอ้ย
ออกมาสองตัวแล้วเลขห้า
ครับผม
หาหา
ห้าห้า
เดี๋ยวเราไปจะค่อยไปเบิ้งทีเดียวนะครับเนาะให้ทูบใหม่เบิดก่อน
ห้าห้า
แต่จะซองอยู่ที่เสา
นั่น
เอาสองสอง
ตัวที่สาม
ให้ท่านได้ เบิ้งกันนะครับจะซองเบิ้งนะครับอยู่ที่เสา
รอรุ่นตัวที่สามครับบัดนี้
เสานะครับเด้อครับพี่น้องเพิ่นเคยมา
รอตัวที่สามมือ
มาหาลูก แถวเสา
รอเบิ่งตัวที่สามเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นตัวใดนะครับเนาะ
อยู่ที่นี่นะครับผม เสาศาลพ่อปู่
โอ้หาตัวนี้แหงได้ชัดแหงได้งามกว่าตัวแรก
แต่ว่าสถานที่นี้เพิ่นก็ถือว่าให้เลขแม่นนะครับเนาะพี่น้อง
โอ้ธูปสิแตกเด้อนี่ ลักษณะธูปสิแตกเด้อนี่
นี่มันสิแตกมืดหมดแล้วมันจะสิแตก
ถ้าแตกนี่เพิ่นว่าออกเด้
มันลง
พี่น้องรอลุ้นตัวที่สามเด้อครับเด้อ รอกันแป๊บนึงนะครับเนาะพี่น้องรอลุ้นตัวที่สามกันครับ
ว่าแม่นสิมีสองตัวซ้ำนี่บ่คือสิสุดธูปแล้ว
อ่า
เด้อ ช่องใดบ่ทันได้ถ่ายเฝ้ามาเด้อธูปสิแตกก่อนเด้อ
ห้าสามแปด
ห้าห้า มาแล้วสองตัว
เห็นดูเสาครับห้าสามแปด
ตัวที่สาม เอาล้อรุ่นล้อรุ่นครับพี่น้องตัวที่สามหัวโผล่มาแล้วน้อยนึง อ่า อูฤาษีเขารุ่นคักแท้วะไปพูดนะ ซองเบิ่งยังคักเลยแล้วพูดนะ ออกนะเด้อ
เลขเป๋าตัวนี้เอา
เลขโตแล้ว
ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าห้าพี่น้องห้าห้า
ห้าห้ามาแล้วตัวที่สามกำลังโผล่
ตัวที่สามนี่ ครับตัวที่สามนี่ น่าสิเป็น
สี่
สี่บ่
บ่สี่กับหนึ่ง
แต่กับโบราณว่าถ้าธูปแตกนี่
แตกได้นี่
ถ้า
นี่หนึ่ง
สิแตกแล้ว
ธูปแตกนี่เปอร์เซ็นต์
ว่ะ
มีเปอร์เซ็นต์ออก
ครับถ้าโอ้หาหาพี่น้องหาหา นะครับถ้าธูปแตกนี่แสดงว่า
สองห้าบ่
ท้องหา แต่รอตัวที่สามก่อน
สองหารอรออยู่
รอตัวที่สามก่อนเด้อว่าตัวที่สามจะเป็นตัวใดนะครับ นี่ครับต้องหาเด้อพี่น้องเห็นไหมครับต้องหา
ธูปทำทาว่าสิแตกเด่น
ไม่ถ้าธูปแตกมีเปอร์เซ็นต์เขาเลยได้บ่าวอีสาน
แม่นเคยเคยไปไทยอยู่คลิปแต่ก่อนนี่ธูปแตกออกเลยไหม
ครับถ้าธูปแตกนี่มีเปอร์เซ็นต์เลยเด้อเนาะ โอ้มาลุ้นกันต่อครับ
เดี๋ยวเนาะที่มันกล่องกันนี่เนาะ
เป็นหัวกลมๆมาแล้ว
มองกล้องกันดิ
นี่เนาะ มันกล่องกันเลยเนาะ
เป็นมองกล้องแล้ววะ
เป็นตัวไหนเนาะเป็นบอกกองห้อยไม่ศูนย์ติ
เอา
ยังว่า
บ่ศูนย์กับเก้าบ่เก้ากับแปด
หมกเก่ามัน
ซูมสิบเท่านี่
ซูมหลายแล้ว ซูมหลายภาพมัน
โอ้ยแมันเก่าบ่
บ่ชัด
บ่เก่ากับแปดเด้อพี่น้อง
เก้ากับแปด
นะครับ บ่เก่ากับแปดบ่แปดกับศูนย์แล้วครับพี่น้อง เห็นบ่
ศูนย์
ศูนย์บ่
หืม
ศูนย์
แปด
ศูนย์
ห้า ห้า
แปด
แปด
ไม่แปดก็เก้า
ไม่เก้าก็ศูนย์ ศูนย์นี่คือบ่
ศูนย์ศูนย์โมเมนต์แท้ละ
บ่แม่นแท้เพราะมันมันมันม่วนแหละเนาะ
ศูนย์โมเมนต์แท้ อืม
น่าจะเป็นเก่าครับผมว่า
ม่วนม่วนเข้ามาสุดแล้วก็บ่เก้าก็แปดบ่แปดก็มีเท่านั้นแหละเนาะ อืม บ่าวยาว่าเก้าบ่ครับ
ครับผม
เลข
มีสิทธิ์จะเป็นเก่า
เลข เลขมาแบบนี้ ถ้าเขาเอ่อ ไปแปล จับคู่เนาะ
ครับ
สิบ่ได้หลายคู่ได้นี่
ย่านหาแปดอยู่เด้อนะครับพี่น้อง
โอ้ยห้าแปดสิบ่ตรงเลขดังบ่
ฮะ
ฮะ
ย่านหาแปด
มาลุ้นกันมาลุ้นกันเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านไปไสนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนเด้อ นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ
ก็ที่ห้าหกมาเลย
ชัดเจนเนาะพี่น้อง
ครับห้าห้าแปดนะครับ
ครับ
หลุดมาถูกพี่แตกบ่
ตัวบนที่แตกเลี้ยวเนี่ย
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด ถ้าจับคู่ก็ห้าห้า ห้าแปด
แค่นี้แหละ
แค่นี้
ได้สองตัว
เออได้สองหาง
สองหางสองหาง
อ่าสองหาเท่านี้เด้อพี่น้องคือบ่ต้องบ่ต้องแจ้งให้เนาะ
ครับ
บอกชัดๆเลย
บอกชัดๆบอกจางๆเลย
ห้าห้าแปดจับคู่สองตัวห้าห้า
มักบ่ฤาษีโลอันเลขตัวนี้มักบ่
กับห้าแปดเท่านั้นนะครับ
ก็มักอยู่
ครับ
อืม
อ่ะแปดแน่นอนแล้วครับ
ออกน้ำอยู่ออกเลขคู่อยู่นี่
เนาะออกเลขคู่ออกง่ายเนาะ
อืม
ใหม่เบิดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
ห้าแปดนะครับเลขทูป
ตัวแปดเอ่อท้ายที่ขาดน้อยนึงนะครับ เพราะว่าถูกสุดพอดี แต่ว่าเป็นเลขแปดนะครับ
ยืนยัน
เป็นเลขแปด
ยืนยันตัวไหนพอยืนยัน ตัวไหนเมื่อกี้
ตัวไหนเห็นตัวไหน
แปด ห้าห้าแปด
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 เออ
พอมักตัวไหนเอาห้าห้าห้าแปดนี่คันพ่อจับคู่ให้นี่ครับ
จับคู่นี่จะจับขึ้นจับลงเอา
ครับ
อืม จับขึ้นจับลงใส่กัน
จะขึ้นจะลงกับมีหาแปดตัว
เออ เออ
ห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดแปดห้ากับห้าห้า
ครับ
เออ
ห้ากับสองตัวเดียวกันบ่เมื่อตัวใด สามกับตัวเนาะบ่มีเทียบบ่มีทูเนาะเอาตามนั่นแหละครับพี่น้อง
เอาตามนี้แหละบ่หลาย
เนาะ
ตามนี้
อ๋อ
ห้าห้าแปด
มันจะมา
บ่หลายตัว
พี่น้อง
เออ
ครับผมครับเป่าเป่าหาไปเลย
มันว่าจะเป็นเลขหาบมันบ่
แอด
อ่า
แม่นเลขหาบนี่
แอดเห็นที่นี่ครับ
เพราะว่าไม่ได้หาครับเป่า
ห้าสาม
ว่ามันเองครับ
เป่าไปเลย
แปดนะครับผม
เป่า อ่ะ
แอดเห็นเป็นห้าสามแปด
เอาจะจ่าด้วยครับผม
ครับเลขทูบนะครับเลขทูบ
ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตจะจะ
ห้า ห้าแปดนะครับผม
อ๋อ
นะครับเด้อนะครับพี่น้องเลขทูบห้าห้าแปด
ครับชัดเจน
ห้าห้าแปด
ส่วนแอดเห็นอยู่นี่ครับผมเป็น หาหรือซี่นะพี่น้อง ว่าหากับซี่นะครับตัวนี้ครับตีกันนี่ครับว่าหากับซี่เด้อครับพี่น้องเด้อ
นะชัดเจนนะครับพี่น้อง แชร์ไว้แชร์ไว้ครับพี่น้องไปตีบังเด้อครับ เห็นชัดป่ะครับ
แม่นบ่ครับพี่น้องเห็นละเอียดบ่
เอา เอา
แม่น
เอา
นี่ครับชัดเจน
หาสาม
ครับพี่น้อง
ป่ะครับพี่น้อง
แม่นหาสามแปด
ห้า
โอ้ ขยายแห้งผลภาพแตก
ห้าแปดนะครับผม
ห้าสามแปด
กับตัวเลขก็ตามนั้นนะครับ
ครับห้าแปด
จุดธูปนะครับสำหรับปู่ฤาษี วัดป่าดอนดูนะครับ ที่เพิ่นจุดให้นะครับเลขธูปมือนี้จุดมือเข้าพรรษาพร้อมนะครับ ตัวเลขก็ได้ตามที่เห็นนะครับแอดมินก็ แจ้งให้ตามนี้นะครับ ได้ห้าห้าแปดก็ได้แค่เลขสองหางนะครับ ได้ห้าห้ากับห้าแปดเท่านั้นนะครับ กับก็ลอง เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับตัวเลข ก็มีเข้ามีหลุดนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าตัวเลขตัวใดสิออกนะครับแต่ถ้ามีบุญมีวาสนานะครับตัวเลขตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้นะครับแอดมินก็ขอภาวนานะครับให้เป็น เลขตัวนี้นะครับที่สิออกในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับถ้ามักถ้าชอบเป็นค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเด้อครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะเด้อครับเด้อ โอ้อันนี้ต้นโพสี นะครับบ่เห็นโดนแล้ว เอา ว่าที่ปิดคลิปแล้วให้พี่น้องเบิ่งต้นโพสีจักหน้อยนะครับมีพี่น้อง อาจสิบ่เคยเห็นกับมีนะครับต้นโพสี อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแอดมินให้เบิ่งโพสีนี่สิมีหน่วยนะครับมีหน่วยนี่หน่วยหน่วยเพิ่นสิเป็นจังซี่ครับอันนี้เห็นมีอยู่หน่วยเดียวเพิ่นต้นบ่ทันได้ใหญ่เนาะครับ แอดมินเห็นอยู่หน่วยเดียวนี่นี่นี่ นี่ครับหน่วยโพสีนะครับแล้วสิเป็นจังซี่เด้อ เพิ่นเอิ้นต้นโพสีนะครับต้นโพสี นี่ครับหน่วยเพิ่น หน่วยงามครับต้นโพสีนี่หายากครับซุมื้อนี่ อันนี้เพิ่นเอามาแต่ไสบุนี่ครับเพิ่นเอามาปลูก นี่ครับหน่วยสิเป็นจังซี่เนาะ นี่ครับหน่วยโพสีครับ เอาครับพี่น้องก็เห็นต้นโพสีพอดีก็เลยอยากให้ เบิ่งนำเนาะครับอ่าสำหรับผู้ที่บ่เคยเห็นต้นโพสีนะครับ นะครับใบสิเป็นคือใบโพธิ์แหละครับแต่ว่าต้นสิมีหนามนะครับต้นสิมีหนามแล้วก็ หน่วยก็สิเป็นกลมๆนะครับเป็นแป้นๆนะครับซึ่งปกติหน่วยสิหลายอยู่แต่ว่านี่เห็นติดอยู่หน่วยเดียวนะครับแต่กำลังเป็นดอกก็มีอยู่นะครับ ครับเอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขที่ปู่ฤาษีจุดธูปให้มื้อนี้นะครับ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมใน คาถาโคชลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ